ECO CAR ประหยัดคล่องตัวต้องคันนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสายลมนะคะ วันนี้สายลมจะนำเสนอรถ ECO CAR นะคะ อีกรุ่นหนึ่งที่ประหยัดน้ำมันนะคะ นั่นคือ SUZUKI CELERIO 1.0 นะคะ GLX นะคะ ปี 2014 เกียร์ออโต้ ที่สำคัญนะคะท่านผู้ชมเริ่มต้นผ่อนที่นะคะ 3,000 ต้นๆนะคะท่านผู้ชม เติม E20 ได้นะคะ 68 แรงม้านะคะ 20 กิโลต่อลิตรนะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆนะคะท่านผู้ชม รถคันนี้นะคะ สีเดิมๆเลยนะคะ ที่สำคัญสวยมาก สเกิร์ตนะคะ แต่งรอบคันเลยค่ะท่านผู้ชม เป็นรถ 5 ประตูนะคะ นั่งสบายๆ ผ่อนก็สบายนะคะสำหรับเริ่มต้นการทำงานหรือเกษียณแล้วนะคะนี่ตรงนี้ได้เลยนะคะคันนี้ เดี๋ยวสายลมจะพาชมด้านในนะคะท่านผู้ชม เบาะหนังตรงนี้นะคะ หุ้มมาเจ้าของเดิมหุ้มมานะคะท่านผู้ชม แอร์แบกคู่ด้วยนะคะ ข้างในนะซูมให้ท่านผู้ชมดูก่อน ตรงนี้นะคะ ใช่คู่หน้านะคะท่านผู้ชม เกียร์ออโต้ขับสบายนะคะ ขับง่ายถ้ายังไม่เป็นก็เรียนรู้ได้ง่ายเหมือนกันนะคะ ตัว D เดินหน้าตัว R ถอยหลังเลยนะคะท่านผู้ชม นะคะ ข้างหลังเบาะหลังก็กว้างนี่ไซส์นี้นะคะ เดี๋ยวนั่งให้ดู ไซส์นี้เลยค่ะเห็นไหมคะ สมมุติว่าท่านผู้ชมมีครอบครัวที่ไซส์มาตรฐานหรือไซส์ใหญ่กว่าสายลมอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ หรือยื่นมาอย่างนี้ก็ได้ก็เอนหลังสบายๆไม่อึดอัดนะคะเพราะกว้างแล้วก็ทรง ข้างในเขาเนี่ยมันจะกว้างแล้วก็สูงด้วยนะคะเห็นไหมคะ ถูกต้องค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวสายลมจะโชว์ข้างหลังก่อน นี่ท่านผู้ชม นี่นะคะ ยางอะไหล่ครบ อุปกรณ์ก็ครบนะคะท่านผู้ชม ที่สำคัญอีกนะคะ พับได้ นะคะ กว้างไหมคะ หรือเราจะถอดตรงนี้ด้วยก็ได้ ถอดตรงนี้ออกก็ได้ เราจะใส่ไว้ก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ เผื่อได้ขนข้าวขนของนะคะ ไปเที่ยวหรือย้ายห้องอย่างนี้นะคะ หรือเรามีของสัมภาระของที่บ้านของครอบครัวด้วยอย่างเงี้ยค่ะท่านผู้ชม กว้างขวางอ่ะก็ขึ้นได้ง่ายด้วยปึ๊บ นี่นะคะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชมกว้างจริงๆ ถ้าถ่ายตรงนี้ ข้างหลังเนี่ยก็จะเห็นมุมกว้างเยอะนะคะ ปิดปึ๊บนะคะท่านผู้ชม มีที่ล็อกเด็กด้วยค่ะท่านผู้ชม สมมุติว่าเราให้ลูกอยู่ในรถนะคะ ไม่อยากให้เด็กเข้ามาเปิดเองแล้วก็ล็อกเด็กไว้อย่างนี้นะคะ แต่ว่าเราต้องมาเปิดรถให้ลูกนะคะ โอเค เดี๋ยวสายลมจะสตาร์ทให้ท่านผู้ชมฟังเสียงนะคะว่าเสียงมันจะนิ่มขนาดไหนนะคะ ชมเลขไมล์ด้วยนะคะ เลขไมล์อยู่ที่นะคะ 140,802 กิโลนะคะ ตกปีหนึ่งก็ประมาณ 23,000 นะคะท่านผู้ชม นั่นติดปุ๊บปั๊บนะคะ เดี๋ยวพาไปดูหัวใจหลักของรถคันนี้นะคะ นั่นคือ เครื่องนะคะ เดิมๆเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตรงนี้หยิบมานะคะ ในขณะนี้สตาร์ทฟังเสียงนี่ก็เดิม นะคะจากโรงงานเลยนะคะ ฝากระโปรงก็เดิมๆดูเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวนะคะท่านผู้ชมมีอีกอย่างหนึ่งตรงนี้เดี๋ยวสายลมจะนำเสนอ นี่ค่ะ ล็อกได้ นี่ค่ะเปิด เปิดแล้วก็ล็อกตรงนี้ข้างๆประตูนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตปิดเครื่อง โอเค เดี๋ยวท่านผู้ชมว่าชมรถเสร็จแล้วอยากจะทราบราคาจริงๆว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะท่านผู้ชมคะราคาอยู่ที่ 249,000 บาทเท่านั้นนะคะ 249,000 บาทเริ่มต้นผ่อนที่ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะถ้าท่านผู้ชมสนใจโทรมาที่เบอร์ 061-958-1819 061-958-1819 นะคะโทรหาสายลมได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ